ครับและสำหรับคลิปนี้นะครับผมร้านสาครพนิชเราก็จะมาแนะนำนี่เลยนะครับผมเสื้อตัวใหม่ของทางร้านเรานะครับนั่นก็คือเสื้อวอร์มสีเขียวขี้ม้านะครับผมสำหรับเสื้อตัวนี้จะเป็นเขียวขี้ม้าทั้งตัวเลยทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับมาดูกันที่ด้านหน้าก่อนนะครับเปิดด้วยซิปแบบนี้ตลอดลำตัวเลยนะครับผม ที่ปกเสื้อนะครับผมจะเป็นเขียวขี้ม้านะครับคลิปดำนะครับเช่นเดียวกันกับที่ปลายแขนนะครับผมแล้วก็ที่จำด้านข้างลำตัวแบบนี้นะครับผมจะเป็นเขียวคลิปดำนะครับส่วนตัวเสื้อด้านข้างนะครับผมที่ไหล่นะครับแล้วก็ที่แขนนะครับผมด้านข้างลำตัวขอบกระเป๋าแล้วก็ขอบด้านล่างตรงนี้นะครับจะใช้เป็นลายพรางนะครับผมเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวเสื้อนั่นเองนะครับมีกระเป๋าซ้ายขวาปิดด้วยซิปนะครับแบบนี้ สำหรับที่แขนนะครับผมก็จะมีแถบตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับผมเอาไว้สำหรับติดตราสัญลักษณ์ต่างๆนะครับและที่เราเพิ่มเติมขึ้นมานั่นก็คือมีกระเป๋าตรงนี้ด้วยที่เปิดปิดด้วยซิปนะครับผม ก็จะมีทั้งสองข้างเลยนะครับแขนซ้ายและแขนขวานะครับ ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับด้านหลังนะครับผมเราปักตรากรมอุทยานแห่งชาติเข้าไปด้วยแบบนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อวอร์มตัวนี้นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายของร้านสาครพนิชเราได้เลยนะครับ